สวัสดีชาว World of Tank และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะ แล้ววันนี้มีเซิร์ฟ test นะฮะ เป็นการ test 9.15 ที่จะเข้ามาใหม่นะฮะ เป็นวันแรกนะฮะ วันนี้นิกกี้ก็เลยเข้ามา test รถคันนี้หน่อยนะครับ เป็นรถที่จะเข้ามาแทน Waffen Tracker นะฮะ คันนี้ชื่อว่า Grille15 นะครับ เป็น TD Tier 10 นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูรถคันนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นผมขอดูเรื่องอื่นก่อนนะฮะ เริ่มตั้งแต่ interface นะฮะที่เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลง interface ใน 9.15 นี่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็จะเป็นระบบฟิสิกส์ แล้วก็มีการเพิ่มเติมระบบเสียงเข้ามานะครับ แต่ว่าในเรื่องของระบบฟิสิกส์เนี่ยผมไม่ได้เข้าไป test นะฮะ วันนี้ตั้งใจจะมา test คันนี้เลยครับ Grille15 คันนี้นะฮะ ในเรื่องของฟังก์ชันที่เข้ามาเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เข้ามาที่หน้าการตั้งค่าหน้าแรกนะฮะเท่าที่ผมสังเกตเห็นเนี่ย ก็จะเป็นคำสั่งนี้เลยฮะ enable the x16 and x 25 นี่นะครับ ก็คือเป็น option เสริมเข้ามานะฮะก็คือโดยปกติเนี่ย เวลาเราใช้ Sniper Mode เนี่ย มันจะ สามารถซูมได้สูงสุด 8 เท่านะครับ แต่ถ้าเราติ๊กคำสั่งตรงนี้เนี่ย ให้มันเป็นขีดถูกซะ มันสามารถซูมได้ 16 ถึง 25 เท่าเลยนะฮะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมลองเข้าไปเล่นดูนะครับ ในส่วนอื่นๆก็ยังดูไม่แตกต่างอะไรเท่าไหร่นะฮะ มาดูทางด้านเสียงกันบ้างนะครับ ในเรื่องของเสียงนะฮะ อันแรกที่เห็นเลยก็คือจะมีให้ติ๊กถูก 2 อันนะฮะ เป็น enable sound กับ high quality นะครับ enable sound เราสามารถเอาออกได้นะ มันก็คือมันจะไม่มีเสียงเลยนะฮะ แล้วก็ติ๊กถูกมันก็จะมีเสียงมาให้ปรับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ high quality ก็ เป็นคุณภาพอย่างดีนะ คุณภาพสูงนะครับ ก็ผมไม่ได้ใช้นะ ที่จะให้ดูก็คือตรงนี้นะฮะ ในเรื่องของ preset ตรงนี้นะครับ เป็น dynamic range ก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ แต่ว่าจะมีที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น type of audio device นะฮะ ตรงนี้จะมีให้เลือก 2 choice คือ 1 เป็น 2.0 กับ 2.1 sound system ตรงนี้ก็หมายถึงว่าเป็นระบบที่ใช้ลำโพง 2 ตัวนะฮะ 2.0 คือเป็นระบบที่ใช้ลำโพง 2 ตัวคือลำโพงซ้ายและขวานะฮะ ส่วน 2.1 ก็จะเป็นลำโพงซ้ายขวาแล้วก็มี subwoofer อีก 1 ตัวนะครับ อันล่างจะเป็น headphone ฮะ ก็คือเป็นหูฟัง อันนี้ก็เลือกเอาปกติครับผมไม่มีอะไร นอกนั้นก็เหมือนเดิมฮะ เท่าที่ผมดูก็เหมือนเดิม โอเค สำหรับ interface ที่เปลี่ยนไปนะก็คือทางด้านขวาตรงนี้นะครับ เขาจะแบ่งเป็น Fire Power นะฮะเป็น Armor Mobility ต่างๆ นานาตรงนี้นะฮะซึ่งสามารถคลิกเข้าไปได้อย่าง Fire Power เนี่ย คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมีรายละเอียดบอกด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยที่เราปรับแต่งแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งจะต่างกับตรงนี้นะที่เราใช้เนี่ย ผมทำให้ดูเลยนะดูนะครับ ผมชี้ที่ ปืนกระบอกนี้ที่ใช้อยู่นะครับ ดูที่ อัตราการเบี่ยงเบนของกระสุนก็ได้นะอยู่ที่ 0.27 นะฮะตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นค่ามาตรฐานนะครับ 0.27 แล้วก็เวลาในการเล็งอยู่ที่ 1.5 วินาทีนะครับ อันนี้คือค่ามาตรฐาน แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเพราะว่าผมได้ติดอุปกรณ์ด้วยนะฮะแล้วก็มีความสามารถของ พลรถเข้ามานะอย่างเช่น อัตราการเบี่ยงเบนกระสุนเนี่ยตรงนี้อยู่ที่ 0.25 เห็นไหมครับ แล้วก็เวลาในการเล็งเนี่ยอยู่ที่ 1.3 ซึ่งมันจะน้อยลงนะฮะเพราะว่าตรงนี้มีการปรับแต่ง ก็พูดง่ายๆก็คือเราสามารถปรับแต่งเสร็จแล้วเราก็มาดูค่าของมันตรงนี้ได้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เขามีการเปลี่ยนแปลงก็คือในหน้าของการวิจัยนะฮะ ผมจะชี้แต่ละคันให้ดูนะฮะเห็นไหมฮะ มันก็จะเปลี่ยนไปด้วย interface จะเปลี่ยนไปนะฮะ หน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ คราวนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของรถคันนี้กันนะครับ รถคันนี้เอาค่ามาตรฐานก่อนนะฮะเอาเรื่องของปืนก่อนนะครับ ปืนนี้จะติดตั้งปืน 15 เซนติเมตร Park L/63 นะครับ เป็นปืน tier 10 นะฮะอัตราการยิงอยู่ที่ 3.64 นัดต่อนาทีนะครับ อัตราการเจาะเกราะอยู่ที่ 279 นะครับ 279 นี่คือเป็นลูกกระสุน AP ปกตินะฮะ ส่วนถ้าเป็นลูกทองตัวนี้จะเป็นลูก heat นะฮะ ลูกกระสุนความร้อนอยู่ที่ 334 อัตราความเสียหายเฉลี่ยอยู่ที่ 750 นะครับ อัตราการเบี่ยงเบนกระสุนที่ระยะ 100 เมตรอยู่ที่ 0.27 เวลาในการเล็งอยู่ที่ 1.5 วินาทีนะฮะ ซึ่งเป็นปืนที่เจาะเกราะดีมาก เจาะเกราะดีมากๆนะฮะ และความแม่นยำเนี่ย สูงมากเลยฮะ ความแม่นยำสูงมาก เพราะว่าขนาด 0.35 นะ ผมก็ว่ามันก็ แม่นแล้วนะ แม่นมากแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นความแม่นระดับ top ของเกมเลยนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะ ผมนานๆผมจะเห็นปืนที่มันแม่นอย่างนี้สักทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็การเจาะเกราะดีมากนะฮะ 279 นี่ แทบจะไม่ต้องใช้ลูกทองกันเลยนะครับ แต่ก็มีบางคันที่ เราไม่สามารถเจาะได้จริงๆนะฮะเพราะว่าหนาจริงๆนะครับ ส่วนในเรื่องของ damage เนี่ยก็ถือว่าแรงนะฮะแต่ว่า มันใช้เวลาในการโหลดค่อนข้างนานนะฮะประมาณ 13-14 วิประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมาเทียบกับ damage เนี่ยมัน จะดูน้อยไปนิดนึงนะสำหรับความคิดของผมนะมันน่าจะอยู่ประมาณสัก 800-900 ขึ้นไปนี่น่าจะดีกว่านี้นะฮะ ในส่วนของ armor นะฮะก็จะมี HP อยู่แค่ 1,800 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ด้านเกราะนะฮะด้านหน้า 30 ด้านข้าง 16 ด้านหลัง 20 นะฮะก็กระดาษดีๆนี่เองนะครับ บางมากๆนะฮะแล้วก็HP ค่อนข้างน้อยนะ มาดูในเรื่องของ Engine กันบ้างนะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ 900 นะฮะ แล้วก็มี Top Speed อยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Wheel Range โดยปกติอยู่ที่ 418 นะฮะ ซึ่งเป็น Wheel Range ที่ค่อนข้างดีมากนะ คือปกติทั่วๆไปก็จะอยู่ประมาณ 400 นะฮะ แต่อันนี้ก็ขึ้นมาเกือบ 420 นะ 418 นี่ก็ถือว่า ให้มาค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับ Wheel Range นะฮะ นี่ก็คือข้อดีของมันอีกตัวหนึ่งนะ คราวนี้เรามาดูกันที่พลรถที่ผม ใส่ skill ให้มันบ้างนะครับ พลรถจะมีทั้งหมด 6 คนนะครับ ผู้การผมอันดับ 1 ผมใช้ Sixth Sense นะฮะ แล้วก็อัพ พลางอันดับ 2 นะครับ พลปืนผมใช้ตาพิฆาตนะฮะเป็นอันดับ 1 แล้วก็อันดับ 2 ก็จะเป็นพลางเหมือนกัน ที่เหลือนี้อัพพลางให้เต็มเลยครับ แล้วก็อันดับ 2 ก็แล้วแต่ความชอบนะฮะก็ไปเลือกเอานะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมติดให้เนี่ยก็จะเป็นตะข่ายพรางตัวนะฮะ เพราะว่าคันนี้เล่นเป็น TD ก็น่าจะใช้ตะข่ายพรางตัวได้ดีนะครับ แล้วก็อีก 2 อันก็จะเป็นโหลดเร็วกับเล็งเร็วนะฮะ ดูอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ มีอะไรบ้างนะ ก็ลองดูเอานะครับ ก็จะไม่มีพัดลมมาให้นะครับ โหลดเร็วนี่สมควรที่จะติดครับผม เพราะว่า อัตราการโหลดกระสุนเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ อย่าง ของผมเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ 13.6 วินาทีนะฮะก็ ถ้าเป็นแบบมาตรฐานเนี่ย ก็น่าจะ 14-15 วินะฮะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้เสริมก็คือจะเป็นช็อกโกแลตนะครับ ผมจะไม่ใช้เครื่องดับเพลิงนะครับ ก็มาใช้ช็อกโกแลตช่วยนะฮะให้ skill ของพลทหารเนี่ยมันดีขึ้นนะฮะในเรื่องของการโหลดการเล็งนะฮะจริงๆอยากให้ช่วยในเรื่องของการโหลดมากกว่านะฮะแล้วก็ในเรื่องของการพรางตัวด้วยนะครับ ในเรื่องของกระสุนนะผมก็จะพกกระสุน กระสุนทองไปแค่ 5 นัดนะครับ แล้วก็ HE อีก 2 นัดที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกระสุนปกติครับ เป็นกระสุน AP ปกติ 23 นัดครับผม เดี๋ยวเราลองไปทดสอบคันนี้กันสักเกม 2 เกมนะฮะ ในเกมนี้ก็มาเจอกับใน map มารีนอฟสกานะฮะ สังเกต interface ที่เปลี่ยนไปนะฮะคือด้านขวาบนนะครับตรงนี้นะครับ เป็นนาฬิกาเนี่ยนะฮะ ก็ เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ก็สวยดีนะฮะ แล้วที่เขาเคยแจ้งมาว่าเปลี่ยนไปอีกจุดหนึ่งก็คือตอนที่ cap ฐานนะครับ ที่เป็นรูปแบบการ cap ฐานเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ ในคลิปนี้นะผมจะไม่เอาเพลงมาประกอบนะครับ ผมจะให้ฟัง sound ของ 9.15 เต็มๆไปเลยนะฮะ ซึ่งผมก็มาเล่นในเซิร์ฟ test นี่ก็ จะหน่วงๆหน่อยนะดูสังเกตที่ ping ขึ้น 300 นะ มันก็จะออกหน่วงๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ลง mod ด้วยนะฮะ ผมติดผ้าคลุมมานะเป็น ตะข่ายพรางตัวเนี่ยนะฮะเวลาตะข่ายมันใช้งานเนี่ยลองสังเกตเสียงนะมันจะมีเสียงแบบผ้าใบเหมือนเสียงผ้าใบคลุมรถนะฮะฟึบดังฟึบเดี๋ยวลองสังเกตดูนะฮะ เนี่ยนะฮะได้ยินไหมครับ เป็นเสียงผ้าใบ เหมือนเป็นการสะบัดผ้าใบนะฮะ นี่คือการซูม 16 เท่านะฮะ จะมีเลขบอกด้านขวานะฮะ ปกติมันจะสูงสุด 8 เท่า อันนี้คือ 4 เท่านะฮะ สูงสุด 8 เท่าในเวอร์ชันเก่านะ แต่พอเป็น patch ใหม่ก็จะสูงสุดที่ 25 เท่านะฮะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ ความแม่นมันเพิ่มขึ้นนะ เพียงแต่ว่ามันสามารถซูมได้ไกลขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ผมสังเกตเสียงปืนเนี่ยมันรู้สึกมันแน่นขึ้นนะ แล้วก็ มีความ มันน่าฟังมากขึ้นนะฮะ แน่นๆดีนะฮะ เสียงก็หึ่มเลยนะสำหรับคันนี้ นัดนี้กระเด้งนะ Grille15 คันนี้ป้อมไม่สามารถหมุนได้รอบนะฮะ ป้อมเนี่ยจะหมุนไปทางขวา 50 องศาทางซ้ายอีก 50 องศานะครับ ก็เป็นป้อมที่หมุนได้ค่อนข้างกว้างนะฮะแต่ว่า หมุนไม่ได้รอบนะครับ ตอนนี้ทีมผมก็ โดนตาม โดนนำอยู่นะ 5-8 นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วในเกมที่เข้ามาเล่นเนี่ยผมไม่ได้สนใจในเรื่องของแพ้ชนะอะไรเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า เข้ามาเล่นมาเทสอยากจะรู้ประสิทธิภาพของรถมากกว่านะฮะก็จะเอามาให้ดูกันนี่แหละ ได้ยินเสียงผ้าใบไหมฮะได้ยินเสียงผ้าคลุมไหม เมื่อกี้นะชัดเจนนะ คันนี้นี่ยอมรับเลยว่าปืนดีจริงๆนะทั้งแม่นทั้งแรงนะแต่ว่าตัวเนี่ยบางมากนะครับ บางมากๆ เนี่ยนัดหนึ่งก็ 700-800 นะครับ ถ้าเจอรถที่ ไม่หนาเนี่ยก็ล็อกเป้ายิงได้เลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ไม่ต้องเลือกจุดเลยนะ เนี่ยนะมันหันปืนได้แค่นี้นะ ก็เรียบร้อยไปครับ เดี๋ยวไปดู damage ที่ทำได้กันนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ผมก็พ่ายแพ้ไปนะ ก็มาดูทางด้านคะแนนกันบ้างนะครับ ก็ได้ High Caliber มานะแล้วก็ Tanker Sniper นะครับ เงินได้มาแค่ 31,000 นะ 31,162 ค่าประสบการณ์อีก 652 นะครับ ในส่วนของ damage ผมก็ยิงไป 5,477 นะ kill ไป3คันนะฮะ ก็ทำ damage ได้ดีนะทำ damage ได้ค่อนข้างสูงนะเพราะว่ายิงไปหลายคันด้วยนะฮะ มาดูทางด้านค่าซ่อมกันบ้างนะฮะค่าซ่อมสำหรับคันนี้นะลบไป 21,000 เลยนะฮะแล้วก็ค่ากระสุนอีก 16,800 นะครับ ค่ากระสุนเนี่ยผมไม่ได้ใช้ลูกทองเลยนะผมใช้ลูก AP ปกติล้วนๆเลยครับผม ก็ติดลบไปฮะ 3,500 ก็เป็นรถที่ทำ damage ได้ดีนะ ก็สนุกนะแต่ว่าบางนะบางมาก ต้องหาที่เอาตัวรอดดีๆนะฮะเดี๋ยวลองไปเล่นอีกสักเกมหนึ่งนะครับผม ในเกมนี้ก็มี Grille เยอะหน่อยนะข้างผมมี5คันนะครับ ข้างศัตรูนี่จะมี6คันนะ ก็เป็นรถที่มาใหม่นะ ก็ใครๆก็อยากลองเล่นกันดูนะครับ รวมไปถึงผมด้วยนะ รถคันนี้มีความเร็วนะ เป็น TD ที่วิ่งค่อนข้างเร็วนะ ก็เนี่ยครับ 40-50 แต่ว่าสูงสุดอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ นอกจากข้อดีที่ปืนแล้วนะ ก็ยังมีการตรวจจับที่ดีด้วยนะฮะ แต่ว่าเท่าที่ผมเล่นมานี่รู้สึกว่า จะมองเห็นง่ายไปหน่อยนะ จะถูกตรวจพบเนี่ยง่ายไปหน่อยนะ ขนาดผมมี skill ของพลทหารเนี่ยเป็นพรางหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ ติดตาข่ายให้ด้วยเนี่ย มันก็ยัง โดนเห็นง่ายนะ โดนเห็นง่ายมาก ลองเสนอหน้าขึ้นไปดูสักนิดหนึ่ง เนี่ยเขาก็เห็นแล้ว แค่นิดเดียวเองนะฮะ ถ้าเล่นคันนี้ก็พยายามเอาตัวรอดดีๆนะ เพราะว่า บางจริงๆนะ แล้วก็ HP ก็ไม่ได้เยอะ แค่ 1,800 เองนะครับ เนี่ยครับขึ้นมาแค่เนี้ยก็เห็นแล้วนะ เขาก็เห็นผมแล้วนะ ต้องหาที่แคมป์ที่ดีๆเลยนะครับ วิ่งกันเกลื่อนเลยนะ Grille15 เซิร์ฟ test ที่ผมมาทดลองเล่นนี่เขาก็ให้เงินให้ค่าประสบการณ์กลางมาอย่างละ 10 ล้านนะฮะ แล้วก็ มีทองมาให้ด้วยนะฮะ 25,000 ผมก็จัดการเอามาพลางรถเลยฮะ โผล่มานี่เจอแต่ของแรงๆทั้งนั้นนะฮะ ก็ แป๊บเดียวฮะเดี้ยงครับ คือถ้าด้านหน้าเรามีรถไป spot ให้เนี่ยจะเป็นอะไรที่แจ่มมากๆนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยระยะไกลดีมาก ยิงระยะไกลดีเจาะเกราะดีแม่นนะ แต่ว่าเท่าที่ผมมาเล่นในเซิร์ฟ test เนี่ยคือคนมาเล่นรถเล็กเนี่ยรถ LT เนี่ยไม่ค่อยมีนะฮะก็จะมาเล่นรถ Heavy Tank กันแล้วก็รถ TD กันนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่จะวิ่งไป spot ก็ไม่ค่อยมีนะฮะก็จะวิ่งกันเองเนี่ยแหละครับ สังเกตใน minimap ก็ได้นะจะมีแต่ TD นะฮะตอนนี้ ถ้าเข้ามาในเซิร์ฟจริงน่าจะดีกว่านี้นะฮะน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะฮะคือยืนแนวหลังเนี่ยอยู่ปราการแนวหลังเลยนะมีคน spot ให้แล้วเราก็คอยทำ damage เนี่ยน่าจะดีที่สุดนะ ในจังหวะบุกแบบนี้นะครับรถคันนี้ก็สามารถทำได้ดีนะเพราะว่ามีความเร็วสูงนะฮะตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ50กว่าๆนะ53 55นะวิ่งเข้าไปนะเก็บ ล็อกเป้าเก็บได้เลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นการใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์นะฮะ ที่กล้าวิ่งเข้ามาเพราะว่า ทีมเรานำอยู่นะฮะ ที่ผมไม่ยิงคันหลังเพราะว่าเขา AFK นะเขาไม่อยู่นะครับ ก็ ไม่ได้น่ากลัวนะรถคนไม่อยู่นี่ก็ไม่น่ากลัวนะรถไม่มีคนนะ ก็ยิงคันที่เขายิงเราได้ก่อนนะ เกมนี้ก็จบไปครับ ก็ทำ damage ได้น้อยหน่อยนะ เดี๋ยวลองไปดูคะแนนกันครับ ก็เกมนี้ก็ชนะไปนะฮะ ก็ได้ตังมา 32,000 นะฮะ 32,344 ค่าประสบการณ์ 852 นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ชนะนะฮะ เกมที่แล้วเนี่ยเป็นเกมที่แพ้เนี่ยได้ค่าประสบการณ์มา 600 กว่า เพราะว่าเกมนั้นทำ damage ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวมาดู damage ในเกมนี้นะ ผมทำไป อันดับ 4 นะ 2,500 เองนะครับ แล้วก็ kill ไปแค่ 2 คันนะครับ เกมนี้ ค่าซ่อมรถเนี่ยลบไป 15,000 นะฮะ แล้วก็ค่ากระสุนลบไป 8,400 นะ ก็ยังเหลือกำไรมานิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าตรงนี้นี่ไม่ต้องใส่ใจเลยนะ ถ้าเล่น tier 9 tier 10 เนี่ยยังไงก็ถ้าไม่ขาดทุนก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ เพราะว่าค่าซ่อมกับค่ากระสุนค่อนข้างเปลืองนะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้นะฮะ ก็รีบเอามารีวิวให้ดูกันเลยนะ เพราะว่าเข้ามาใหม่นะ วันแรกผมก็จับมาเลยนะ แล้วก็พอดีว่าผมต้องออกไปทำธุระต่างจังหวัดด้วยนะ ก็รีบทำมาให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะได้ดูรายละเอียดของ patch 9.15 ที่จะเข้ามาด้วยนะ เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะ ไม่รู้ว่าตอนที่เอาเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละฮะ ส่วนรถคันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูกันนะ ว่าน่าเล่นไม่น่าเล่น แต่ยังไงเนี่ย คนที่มี Waffen Tracker Up E100 อยู่เนี่ย ยังไงก็ต้องได้เล่นคันนี้อยู่แล้วนะฮะ จาก Up E100 ที่ยิงเป็นชุดอย่างเงี้ยโหดๆหน่อย ตอนนี้ก็ได้ความแม่นมาเพิ่ม แล้วก็ได้ความแรงมาเพิ่ม แต่ยิงเป็นทีละนัดนะฮะ ก็สุดท้ายนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กันด้วยนะฮะ เวลามีอัปเดตอะไรใหม่ๆ ผมก็จะเอามาลงให้ดูก่อนแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นิกกี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ